<laughs> ตกใจละสิ จริงๆเลยนะ ดึกดื่นดื่นๆแบบนี้มาที่หุบเขาวูหวังทำไมหรอ ที่นี่ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เธอคิดหรอกนะ ตามฉันมาสิ ฉันคือหูเถา เป็นหัวหน้าธงแห่งการเกิดใหม่หวังเซิง ฉันจะช่วยส่งเธอเอง ไอ้ยา หมายถึงส่งเธอลงจากเขา ไม่ใช่ส่งเธอไปโลกหน้าสิ <laughs> ทำไมผีเสื้อถึงนำทางเราเหรอ เพราะว่ามันอยากจะโตขึ้นเป็นซิลลี่ยังไงล่ะ <laughs> แต่สารานุกรมเดินได้อย่างจงหลีนะ ต้องมีคำอธิบายที่ไม่เหมือนฉันแน่นอน โอเค ถึงตรงนี้เธอน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะนะ ทีหลังก็อย่าไปเที่ยวเล่นสถานที่อันตรายอีกล่ะ แน่นอนว่าถ้าเธอยืนยันจะไปจริงๆ งั้นฉันก็ไม่ห้ามเธอหรอกนะ นักผจญภัยเป็นลูกค้า VIP ของธงแห่งการเกิดใหม่หวังเซิงอยู่แล้วนี่นา เรามีคูปองส่วนลดให้เธอด้วยนะ <laughs> อะว่าแต่เธอมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยหรือเปล่านะ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะ คนที่สองลดครึ่งราคา